จริง ๆ แล้วผู้ชายเป็นเพศที่ไม่ซับซ้อนเลยนะครับ และสิ่งที่เขาพูดออกมานั้นหมายความว่าอย่างนั้นจริง ๆ แต่ผู้หญิงเนี่ยชอบไปเขาเรียก read between the line หรือพยายามจะหาความหมายของคำพูดนั้น ทั้งที่จริง ๆ แล้วแม่งโคตรง่าย มันหมายความว่าอย่างนั้นแค่นั้น และแค่ณ moment นั้นด้วย ไม่ได้หมายความว่าถึงอดีต หรือจะหมายถึงพรุ่งนี้หรืออีกปีข้างหน้า ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ผมไม่อยากออกไปไหน ผู้หญิงแม่งก็แปลละเขาหมดรักแล้วใช่ไหมเขาอยากไปคนอื่นใช่ไหมเขามีคนอื่นใช่ไหมไม่ใช่ moment นั้นมันอาจจะเหนื่อยมันอาจจะเบื่อหรืออะไรสักอย่างมันแค่ไม่อยากออกไปไหนนะวินาทีนี้ แต่พรุ่งนี้มันอาจจะอยากแล้วก็ได้ แค่นี้เองง่าย ๆ ไม่ต้องไปแปล บางทีนะครับหลายหลายหลายครั้งนะครับ ผู้ชายก็บอกว่าวันนี้ผมอยากอยู่ตุกับตัวเองคนเดียว เอาอีกละโอ้โหนี่เขาบอกเลิกใช่ไหมคะเขานั่นเขาอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันแค่ introvert วันนี้มันเหนื่อยมันอยากนอนเหี่ยวๆอยู่บ้านคนเดียวก็จบ แค่นั้นเองผู้ชายไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะครับ อยากได้อะไรพูดบอกเขาไปตรงๆเขาอยากได้อะไรเขาบอกคุณตรงๆ และแค่ moment นี้เท่านั้นด้วย ดังนั้นหมายความว่าอะไรบอกรักคุณสุดหัวใจพรุ่งนี้แม่งก็บอกเลิกได้ วันนี้มันบอกว่ายังลังเลไม่แน่ใจพรุ่งนี้มันก็รักใหม่ได้ ดังนั้นคำพูดของผู้ชายคุณแค่ฟังเอาไว้ และถ้าอยากแปลออกนะครับ อยากรู้ว่าไอ้ภาษาของผู้ชายเป็นยังไงไปเรียนคอร์สของผมที่ New You ดูสักหนึ่งที แล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ว่า อ๋อ จริง ๆ สื่อสารกับผู้ชายเนี่ยโคตรง่ายเลยถ้าคุณ communication เป็น